เดี๋ยวมาบูชาธูปนะคะ ทุกคนท้าวเวสสุวรรณนะคะ อยู่ที่วัดบ้านจานนะคะ นี่วัดหลวงปู่หมุนนะตอนนี้ต้นจานบัง <laughs> เราจะมาบูชาธูปเทียนโอ้ยธูปเลยจ้ะ เอาธูปแน่แม่นี่เด้อหยอดตู้เด้อ ค่ะมันมานเดี๋ยว อืมตอนนี้ จ้า เดี๋ยวหนูจะไปจุดธูปนะคะทุกคนนี่เอาธูปนี้ไปจุดเด้อเดี๋ยวอยากไปหลานก่อน พานนะคะ ทุกคนนี่ ในห้องที่จอดรถหลวงปู่นะคะ ทุกคนเอาพานนี้ไปใส่ดินแล้วก็มาจุดธูปกันนะจ๊ะทุกคนนี่ข้างนอกก็จะเป็น เจดีย์หลวงปู่แบบนี้ ไปใส่ละหนัก
คุณเราก็เลยจะกินเห่าไปซื้อไปนี่นั่น คุณนักอยู่
เดี๋ยวหนึ่งไป นะคะเขาเอาน้ำมาถวาย หลวงปู่ด้วยค่ะมาถวายทานนะคะ ทุกคนนี่เดี๋ยวเราไปจุดธูปกันนะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวหนูให้ดูใหม่นะนี่ เลขมันจะประมาณนี้ เหมือนเจ็ดเจ็ดหนึ่งสองหรือเปล่าประมาณนี้นะทุกคน นี่นะคะ ดูดูเอาด้วยค่ะทุกคนเด้อ โชคใครหมานใครหมานเรานะคะ เป็นแนวทางนะคะทุกคน ฝากกดติดตามด้วยนะ อืม